สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาดูการใช้ Flight Mode Waypoint แต่ว่านะฮะเราไม่สามารถใช้ Litchi ได้ในขณะนี้เพราะว่ายังอัปเดตไม่สมบูรณ์ยังทำไม่ได้นะครับสำหรับโหมด Waypoint แต่เราจะใช้อีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่ชื่อว่า drone harmony นะในการสั่งการนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าจะเป็นอย่างไรนะกับ DJI Mavic Mini หนึ่ง นะครับ ในโหมด Waypoint นะครับเบื้องต้นนะครับ อันนี้จะอธิบายแบบภาพรวมแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวรายละเอียดอะไรถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีนะครับ ตรง polygon ตรงนี้นะ เราก็กำหนดจุดที่เราจะทำการศึกษานะฮะ สมมุติว่าตอนนี้นะเราจะเอาตรงไหนดีอ่าผมจะไปเอาใกล้ๆแล้วกันนะไม่ต้องไปไกล เอาแบบดูว่าใช้การได้ไหม ตรงนี้จุดแดงๆคือจุดที่เราสั่งให้ไปนะ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง และก็จุดที่สามนะฮะใกล้ๆแค่นี้พอนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เลือกเลือกเอาว่าจะเอาอ่าแบบไหนนะครับ กดตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมกดก่อน โอเคนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะฮะ มันจะมี mapping inspection perimeter shape quick manual อะไรเนี่ย เดี๋ยวรายละเอียดค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวดูวิธีการทำคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ที่ใช้ฟรีตอนนี้ก็มี top down กับ multi grid ที่เหลือติดล็อกกุญแจอยู่เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นล็อกกุญแจอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะ อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะเราดูเอาเอาเป็น top down แล้วกันนะง่ายๆก่อนนะครับ แล้วก็จิ้มจุดที่เราจะขึ้นบินนะครับ แล้วก็จิ้มตรงที่เราอยู่นี่แหละฮะนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บกด next นะครับ กด next ไปแล้วก็ same as lift off โอเค ตรงนี้ก็ตั้งค่านะครับ อันนี้ความสูงว่าแค่อ่าสิบเมตรก็พอนะตรงนี้นะฮะสิบเมตรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมาเป็นวงมุมกว้างเนี่ยจะได้เห็นชัด โอเค นะ โอเค อ่า ส่วนเรื่องของทิศนั้นนะ ผมกำหนดให้ flight direction โอเค ตรงนี้เป็นศูนย์แล้วกันขึ้นเป็นทิศเหนือเหมือนเดิม ไม่ไปแก้นะครับ เอาละทีนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาจิ้มตรงนี้นะครับ ลักษณะการบินจะดูเส้นสีเหลืองนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ นะครับ เรากด play ตรงนี้นะครับ ความเร็วเราสามารถตั้งได้ ผมก็ตั้งไว้ที่ ห้าจุดเจ็ด นะเจ้าเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับ ส่วน during flight record เนี่ยผมไม่เอาเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้านะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายตามจุดที่ผมต้องการเนี่ยถ้าอยากจะถ่ายผมจะกดถ่ายเอง กดอัดเองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ แต่ถ้าจะสั่งการให้ทำอัตโนมัติเลยก็ทำได้ตามนี้เลยนะครับ เอาละครับ Return to home ห้าสิบ เมตร โอเค อันนี้ก็บอกว่าถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นมาผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะให้กลับ อ่า return to home นะครับ อ่า animate ให้เราดูหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะ animate ให้เราดู นะว่าลักษณะการบินเป็นอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ next ไป โอเค อันนี้ก็ถ้า emergency เกิดขึ้น เรากดแค่ซ้ายขวาคันโยกนะครับ ก็ mission จะ pause ทันทีเลยนะครับ แล้วก็จะ นิ่งอยู่กับที่นะครับ จนกว่าเราจะสั่งว่าจะให้ resume หรือว่าจะ abort mission นะฮะ เอาละโอเค นี่ก็เป็น status ต่างๆ กด launch drone ปุ๊บ โดรนจะทำงานทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ กด launch ปุ๊บ อ่ะ ไปละนะฮะ นี่หน้าจอเป็นอย่างนี้นะครับ เรามาดูหน้าจอเราบ้าง หน้าจอเป็นอย่างนี้ อ่ะเขาก็ไปยังจุดที่ เราสั่งการ หน้าจอเรา ลักษณะอย่างนี้นะฮะ เราจะกดถ่ายตรงนี้เลยก็ได้นะ กดจะถ่ายนะวิดีโอ ก็กดได้เลยนะครับ การใช้โหมด waypoint นะครับก็มีประโยชน์มากมายนะฮะ แล้วแต่เราจะเลือกว่าจะใช้ฟังก์ชันแบบไหนนะครับ อย่างการถ่ายแบบลักษณะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ เมื่อเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยนะเราเก็บภาพต่างๆเนี่ยมันสามารถนะนำมารวมกันนะต่อกันกลายเป็นภาพที่ใหญ่ นะฮะเป็นภาพขนาดใหญ่เลยนะครับ จากการถ่ายเป็นช็อตๆนะฮะแล้วก็นี่ก็คือตัวอย่างการใช้งาน waypoint แบบฟรีนะครับด้วยแอปพลิเคชัน drone harmony